4 แอปที่จำเป็นในการฝึกพูดภาษาญี่ปุ่น มาเริ่มกันเลยครับ อันดับที่ 4 จะเป็น Google Safari หรืออะไรก็ได้นะครับ สิ่งนี้ครับจะทำให้คุณสามารถเข้าถึงข้อมูลนะครับ สิ่งที่คุณต้องการจะพูดหรือคำศัพท์ที่คุณไม่รู้ได้ ต่อไปอันดับที่ 3 ครับ ก็คือตัวพจนานุกรมหรือจิโชนั่นเองจิโชเนี่ยผมแนะนำเป็นแอปนี้นะครับ ซึ่งผมบอกเลยครับแอปนี้เนี่ยมีคำศัพท์ค่อนข้างเยอะ และคุณสามารถเขียนคันจิที่คุณไม่รู้ลงไปเนี่ยแล้วเขาจะเลือกมาให้ว่ามีคำไหนบ้างแอปนี้นะครับผมใช้มาตลอดเลยในการฝึกพูดและการเรียนด้วยนะครับ อันดับที่ 2 ก็คือแอปสีฟ้าครับ โอ้โหทำไมเป็นแอปนี้ล่ะ มีแต่คนไถฟีดมีแต่คนข่าวสารอะไรมากมายมันขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณเสพมากกว่าเผอิญนะครับผมได้อยู่กลุ่ม Unlock Your Voice นะครับ เป็นกลุ่มที่เขาสอนนะครับการออกเสียง การสำเนียง หรือการฝึกพูดยังไงให้เหมือนคนญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าถือว่าเป็นกลุ่มที่มีประโยชน์มากในการฝึกพูด เพราะเราจะได้รู้ว่าจะฝึกพูดยังไงนั่นเอง เออ ถ้าใครสนใจเข้ากลุ่มนี้ก็กดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะ ต่อไปครับอันดับที่ 1 Netflix ครับ เฮ้ย ทำไมถึงเป็น Netflix ไปได้ครับ การฝึกพูดเนี่ย Netflix เขาไปดูหนังไม่ใช่เหรอ คือแบบนี้ คือคุณเนี่ยเวลาฝึกพูดนะครับ ก่อนที่เราจะ output ได้เราต้องมี input ที่แข็งแรงก่อน เพราะฉะนั้นแล้วคือเวลาดู Netflix เนี่ยมันจะมีซับไตเติลใช่ไหมครับ คือผมเนี่ยบางทีนะ ถ้าบางเรื่องมีซับไตเติลญี่ปุ่นผมก็จะเปิดไว้นะครับ แล้วพอเขาพูดเนี่ยผมก็จะกดหยุดปุ๊บ แล้วผมก็จะพูดตามลองดูตัวอย่าง
世界中の人間はすべて
その日、世界中は人間はすべて
石になった。
石になった。ทำแบบนี้ครับจะทำให้คุณสามารถฝึกสำเนียงแล้วรู้ด้วยว่าประโยคนี้ใช้สถานการณ์ไหน อ่ะสี่อันดับก็จบแค่นี้ครับ ลองไปหาใช้กันดูครับผม